ช่วงนี้มีคนมาขอความช่วยเหลือจากผม หลายคนทีเดียวนะครับ บางคนก็ส่งกลับไปแล้ว บางคนรออยู่ในขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ บางคนติดต่อมาทาง Facebook ซึ่งก็ประหลาดใจว่าช่วงนี้มีมาเยอะพอสมควร ก็มาถามผมว่าจะเดินทางยังไง <laughs> ก็ให้ความเห็นให้คำแนะนำไปเท่าที่จะทำได้นะครับ ซึ่ง ทำให้คิดว่าหลายท่านอาจจะไม่มีความพร้อมในการเดินทางมาที่นี่ ผมก็พยายามพูดในลักษณะของ ไม่ให้กระทบกระเทือนหลายอย่างนะฮะหลายท่านถ้าฟังคำพูดของผมก็ต้องพยายามตีความเยอะๆว่าผมหมายถึงอะไรนะฮะถ้าคนที่ มีความรู้พอสมควรอาจจะเคยภาวนามาแล้วเนี่ยนะถ้า ผมพูดนิดหน่อยเนี่ยท่านอาจจะฟังเข้าใจละแต่ไม่เป็นไรก็หมายถึงว่าคือผมก็พยายามให้คำแนะนำเท่าที่จะทำได้